เกิดอะไรขึ้นชื่อลิซ่า BLACKPINK ติดเทรนด์ weibo ในจีน แม้บัญชีอย่างเป็นทางการนั้นจะถูกปิดไปแล้ว แต่ลิซ่า BLACKPINK กลับทะยานติดเทรนด์บน weibo สื่อโซเชียลชื่อดังของประเทศจีนอีกครั้ง เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ หลังจากการปรากฏตัว BLACKPINK ไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังบักกิงแฮม กรุงลอนดอนครับในอังกฤษคำขึ้นต้นว่าสไตล์งานเลี้ยงลิซ่าก็ทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดของการค้นหาที่ร้อนแรงของ China weibo ในอันดับที่ 1 ของในส่วนความบันเทิงทันทีลิซ่ากลายเป็นไวรัลในประเทศจีนทันทีสำหรับสไตล์ที่หรูหราและประณีตของเธอในงานเลี้ยง ซึ่งในชุดราตรีผ้าทูปักเลื่อมสีฟ้าอ่อน ลายเกล็ดหิมะครับ ที่มาพร้อมผ้าคลุมไหล่สง่างามจากแบรนด์ Georges Hobeika เสริมด้วยรองเท้าส้นสูงสีมัทลิก และสร้อยคอทองคำขาวพร้อมประดับเพชรอีก 4.95 กะรัตซึ่งโพสต์เกี่ยวกับการปรากฏตัวของลิซ่าในงานเลี้ยงดังกล่าวนั้นครับ ตอนนี้ก็มียอดไลค์เกิน 100,000 ครั้งในเวลาเพียง 7 ชั่วโมงบน weibo ทำให้เป็นโพสต์ที่มีคนกดไลค์มากที่สุดที่เกี่ยวข้องกับงานนี้ #สไตล์งานเลี้ยงลิซ่าซึ่งมีผู้เข้าอ่านมากกว่า 110 ล้านคนทำให้เป็นหนึ่งในหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดใน weibo ณ ปัจจุบันและตอนนี้อีกด้วย เมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมานะครับบัญชี weibo ของลิซ่าถูกปิดตัวลงทำให้เกิดข่าวลือว่าลิซ่านั้นถูกขึ้นบัญชีดำในประเทศจีน เนื่องจากการแสดง Crazy Hot ของเธอนะครับที่เป็นที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือด ผลพวงจากการแสดงของเธอนั้นดูเหมือนจะทำให้เกิดกระแสต่อต้าน การปิดบัญชี weibo ของลิซ่าขึ้น เนื่องจากจีนนั้นรักษากฎการเซ็นเซอร์ที่เข้มงวดดำเนินการอย่างรวดเร็วต่อเนื้อหาที่ทำให้เกิดการโต้เถียงขึ้นมา และตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าพ่อจีนแม่จีนนะครับคอย support ลิซ่าแบบสุดๆ
Been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental.